เมตริกหรือแมทริกนะครับ จะใช้ภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่อยู่ด้านซ้ายเนาะใช้ A ใหญ่นะครับ ส่วนสมาชิก อีกฝั่งหนึ่ง ทั้งหมดจะต้องอยู่ในวงเล็บนะครับ เมตริกเนี่ย สัญลักษณ์ที่ใช้จะใช้วงเล็บเหลี่ยม ทำให้รู้ว่ามันคือเมตริก หรือถ้าเราไม่ใช้วงเล็บเหลี่ยม วงเล็บอีกชนิดหนึ่งก็คือวงเล็บโค้ง แทนเมทริกก็ได้ เมทริกจะใช้วงเล็บเหลี่ยมแล้วก็วงเล็บโค้งนะครับ ในแนวนอนเนี่ย อันนี้เรียกว่าแถวที่หนึ่ง อันนี้เรียกว่าแถวที่สอง ตัวหน้าจะบอกถึงแถวนะครับ แถวสอง แถวหนึ่ง ต่อไป ถ้าเป็นหลัก หลักคือแนวตั้ง อันนี้ก็คือ หลักที่หนึ่ง อันนี้คือหลักที่สอง อันนี้คือหลักที่สาม หลักจะอยู่ในเลขตัวหลังนะครับ หลักที่สาม อันนี้หลักที่สอง ก็เลขหลังจะเป็นเลขสอง ดังนั้นทั้งหมดมี m แถว n หลัก ขนาดมิติคือ m คูณ n นะครับ ขนาดมิติคือ m คูณ n อย่างถ้าเกิดเราอ่านว่า เอ หนึ่ง หนึ่ง เอ หนึ่ง หนึ่ง หมายถึงเป็นสมาชิก ตัวที่แถวที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งนะครับ อย่าง เอ หนึ่ง สอง เกิดจากสมาชิกแถวที่หนึ่ง หลักที่สอง เอ หนึ่ง สาม หมายถึงเป็นสมาชิกแถวที่หนึ่ง หลักที่สาม เอ สอง สาม หมายถึงสมาชิกแถวที่สอง หลักที่สาม เอ สาม สอง หมายถึงสมาชิกแถวที่สาม หลักที่สอง ก็คือ เอ สาม สอง ถ้าตรงนี้ใช้ A พิมพ์ใหญ่ ตัวนี้จะต้องใช้ A พิมพ์เล็ก เช่นเดียวกันถ้าตรงนี้ B เป็น B พิมพ์ใหญ่ ตัวนี้แทนที่จะใช้ A เราก็ใช้ B พิมพ์เล็กนะครับ ต่อไป ตัวอย่าง ตัวอย่าง ให้ A คือ สองลบหนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ลบสอง ห้า สาม ขนาดของ A มีค่าเท่าไหร่นะครับ อ่า มันคือแถวคูณหลักเนาะ มันคือแถวคูณหลัก ทั้งหมดมีกี่แถว ทั้งหมดมีสองแถว ขนาดก็คือ สอง มีกี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ มี สี่ หลัก ขนาดของมันก็คือ สองคูณสาม เราไม่ต้องจับคูณกันนะครับ เราไม่ต้องจับคูณกัน ต่อไป เอ สอง หนึ่ง หมายถึงแถวที่สอง ตัวหน้าบอกถึงแถว ตัวหลังบอกถึงหลัก แถวที่สองหลักที่หนึ่ง แถวที่สองหลักที่หนึ่ง มันก็คือเลข ศูนย์นะครับ เอ สอง สี่ หมายถึงแถวที่สอง หนึ่ง สอง หลักที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ กากบาทที่เลขสาม คำตอบก็คือ เอ สอง สี่ ก็คือ สาม เอ หนึ่ง สี่ หมายถึงแถวที่หนึ่ง หลักที่สี่ แถวที่หนึ่ง หลักที่สี่ ก็คือเลข สี่ บวกกับ เอ สอง สอง คือสมาชิกแถวสอง หลักสอง เจอกันที่เลขลบสอง บวกเจอลบเป็นลบ สี่ลบสอง ก็เท่ากับ สอง คือคำตอบ